อดครับ สาม ยังไม่มีหน้าปกเลย
อันนี้พี่ที่นาเอิร์ธส่งมาให้หนูว่าเป็นคุกกี้ ไอรินทำให้มันเป็นแบบ ถ่ายลงดูชู โซเชียล ลงยูทูบ
อัดอยู่เหรอ
ใช่อัดอยู่ลง YouTube เลยด้วย YouTube เลยนะ พูดจริง ลง YouTube เลย
แล้วปากเหวออย่างเงี้ยนะ และแนะนำว่านี่คือใคร
คนที่
คนที่
สวย
เออคนที่อะไรนะ
สวย
อ่าคนที่อะไรนะ คนที่อะไรนะ
สวย
คนที่อะไรนะ
สวย
เออ คนที่อะไรนะ คนที่อะไรนะ
สวย
เอาอีก สวยมาก
สวย
คนที่อะไรนะ
สวยมาก
คนที่มากเหรอ
เอาอีกยังไม่หมดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาใหม่เนาะ มีเงินค่าขนมแล้วไอริน ไอรินลองไปชม ชมป้าเอิงก็สวยสิได้เงินมาด้วย
นี่อะไร
สี่สิบ
ได้มาจากใคร
หกสิบไปชมป้าเอิง
เธอแต่ว่าเธอยังไม่ได้ของขวัญจากป้าเอิงเลยนะ ถ้าเอิญก็ยังไม่ให้ของขวัญจากตัวเองค่ะ
คุณคุณแม่ก็ยังไม่ได้ของขวัญเลยนะ
ก็เดี๋ยวไปซื้อกัน
มดพอละไซ ฮะ ไม่แพงไม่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 ต้องซื้อ
ไหนเอามาดูสิ
อ่ะ เออเดี๋ยวเอาถ่ายให้จบอ่ะเรียนมาแนะนำตัวแบบดีๆ อันนี้มิลเชค อันนี้ชื่ออะไรดี
ไอรอน
นี่คือพี่หนูเอง พี่หนูตัวสูงไหม ไม่ตัวสูงเลย
พระเจ้า
นี่คือ ชื่อน้องน้ำมะขามเปียก
น้ำปักขาเปียกเด้
น้องน้อง น้องมะขาม
ถ้าเจ้ามีน้ำมาบวกคำเกิดมาน้ำพังในดอกบัว
บ๊ายบาย
อยากจะดู
ใครหมดปากแล้ว
ไปหนึ่งแล้ว
เอาคำคนละคำ
ไอ้นั่นหนึ่งแล้วนะไม่เอาละ
เอาไอรีนเอาไหม
เอาจ้าเอาไป อันหวังว่าจะมีผู้ติดตามสักร้อยล้านคน
อืมร้อยล้านเยอะกว่ามิสเตอร์บีอีกนะ มิสเตอร์บีมีกี่ล้าน
พันล้าน
จริงปะ
ยูทูบ
ชอบอันหน้าทำไม
ส่งโย ยูทูบมาที่
อันก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะมันคือชอบไอเรา
ยังวงแอคทีฟเข้าใจไหม ยูทูบใครมา น้องมะขาม บ๊ายบาย